สวัสดี สวัสดีค่ะพี่น้องคะ <laughs> มาค่ะชวนมากินหอยนางรม หอยนางรมไปเก็บมาแล้วก็มาทานด้วยกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ จะแนะนำผักที่กินกับหอยนางรมจะอร่อยมากเลยผักนี้นะคะ นี่ผักนี้มันมาเป็นกล่องกับพี่น้อง มันมาเป็นกล่องแล้ว มันเป็นต้นเล็กๆอยู่ข้างใน นี่ นี่มันมีเป็นต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะขมๆ แล้วก็เผ็ดๆนะคะ โอ้หล่นเลย ขมๆเผ็ดๆกับพี่น้องค่ะ นี่เป็นอย่างนี้ผักนี้นะคะ แล้วส่วนมากคนเนเธอร์แลนด์ก็จะกินกับขนมปัง แล้วก็ใส่ชีสแล้วก็บนขนมปังก็จะใส่ผักนี้นะ เราก็ตัดเอาต้องใช้กรรไกรตัดเอาอย่างนี้นะคะ พี่น้อง นี่ตัดอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหมตัดอย่างนี้ใช้กรรไกรตัดผักนี้นะคะ เนี่ยหอยนางรมนะคะ กินกับผักนี้นะจะอร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง มันเผ็ดเผ็ดขมขมนะคะ เหมือนกับอะไรนะ เหมือนกับเม็ดกระถินบ้านเราเลยค่ะ แล้วก็ผักนี้ก็อร่อยนะคะ กินกับหอยนางรมเนี่ย ผักพวกนี้ผักเล็กๆนี่มันอยู่ในกล่องอย่างนี้แต่มาเป็นสามแบบนะคะ ผักนี้อร่อยมากค่ะ กินกับหอยนางรมกับพี่น้อง แล้ววันนี้นี่มีผักสลัดต้นมิ้นท์แล้วก็ผักนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้ากินหอยนางรมผักนี้ขาดไม่ได้เลยอร่อยมากเลย น้ำจิ้มเป็ดๆเลยค่ะพี่น้องเหยาะปลาร้าหน่อยนึงด้วยหอมตั้งบ้านเลยอะ่ะ แล้วก็มีนี่มีพริกเผาน้ำพริกเผานะคะ หอมเจียวนี่เจียวเองเลยค่ะ หอมเจียวกรอบอร่อยหอมมากเลยค่ะ แล้วนี่หอยนางรมค่ะ พี่น้องค่ะ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะ ใหญ่ๆอ้วนๆมากเลย นี่มันอ้วนก็นอนาเปิดเอาไว้ประมาณ วางไว้ครึ่งชั่วโมงได้แล้วนี่อวบใหญ่ๆอ้วนๆเลยค่ะพี่น้อง หวานมากเลยแต่ตรงที่ตรงข้างบนตรงนี้เป็นปากมันนะ เป็นดำๆก็ต้องนาตัดออกนะ แต่ส่วนมากก็กินกันหมด ก็กินตั้งหมดนั่นแหละ แต่ก็นอกนาตัดออก เนี่ย เหลือแต่ที่เป็นขาวๆน้ำนมมันนะข้าวนอกนาชอบกินอย่างนี้นะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะมากินกันเลยค่ะ จะไหวไหมเนี่ยข้าวนอกนาเนี่ย <laughs> จะไหวไหมหอยนางรมเนี่ยเปลือกหอยนางรมเอามาใส่อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมเจียว อันนี้เดี๋ยวใส่น้ำพริกเผาหน่อยนึงนะคะ น้ำพริกเผาหน่อยนึง น้ำพริกเผาหน่อยหนึ่งแล้วก็ น้ำจิ้มค่ะ มาทานกันเลยค่ะพี่น้อง หวานอร่อยมากเลยค่ะ ตัดผัก ใช้กรรไกรตัด เผ็ด น้ำจิ้มเผ็ดค่ะ อวบๆหวานๆค่ะ อร่อย หอม น้ำพริกเผากลมกล่อม ใส่ลงไป น้ำจิ้ม Khawnorkna บดเอง น้ำจิ้มนี้นะคะ ใส่เครื่องบดเลย นี่ผัก ผักนี่ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินค่ะผักนี้เข้ากันเลย เหมือนกับเม็ดกระถินนะคะ ผักนี้นะ รสชาติเผ็ดๆ อร่อยมากเลยค่ะผักพวกนี้ ทานกับขนมจีนก็อร่อยค่ะ ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ แต่ Khawnorkna ไม่ชอบตัวใหญ่มากค่ะ เอาตัวแค่นี้ค่ะ ใส่น้ำพริกเผานี่อร่อย ใส่ผักก่อน แล้วก็ราดน้ำจิ้ม เผ็ดมากเลยน้ำจิ้ม ค่ะพี่น้องมาทานด้วยกันค่ะ อร่อยพอดีคำ แต่สำหรับ Khawnorkna ก็ใหญ่หน่อยนึงแหละ ตัดผัก เผ็ด ผักหน่อยนึง เผ็ด เข้ากันมากเลย เหมือนยอดกระถินเลยผักนี้ค่ะ แนะนำผักเลย กินหอยนางรมแนะนำผักนี้เลยนะคะ ที่เนเธอร์แลนด์ ผักอัลฟัลฟา มาค่ะพี่น้องค่ะ อีกตัวสองตัวนะคะ Khawnorkna คงกินไม่หมดหรอก <laughs> เยอะขนาดนี้ มาค่ะพี่น้องค่ะ ทานด้วยกัน ไปเก็บมันด้วยกันแล้วมาทานมันด้วยกัน <laughs> อืม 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 เต็มปาก อืม อีกตัวหนึ่งนะคะ อุ้ย พริกเป็นเม็ดเลย เผ็ดมากเลย ค่ะพี่น้องอิ่มแล้วค่ะ เยอะมากเลย อ้วนด้วย หอยนางรมนี่กินแล้วอ้วนนะ เพราะฉะนั้น <laughs> อย่ากินเยอะ <laughs> นะข้าวนอกนาอยากบอกว่าถ้าสมมุติว่าพี่น้องอยากทราบว่าไปเก็บหอยนางรมที่ไหนใครที่ยังไม่ทราบนะคะ คอมเมนต์มาข้างล่างนะ Khawnorkna จะบอกที่ไปเก็บนะคะ บอกซอยจอดรถเลยนะคะ เก็บตรงไหนไปจะได้ไปเก็บแล้วก็มากินกันค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด love ให้ Khawnorkna ด้วยนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอขอบคุณมาก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ